เธออยากเดินเส้นยอ หันหลังมา สุดหล่อที่เธอเหลียว คงไม่เสียวเธอหนูหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
อัน
โอ้ยอีลูกพี่บ้า
ฮะ เอา
อีลูกพี่บ้าผ้าแม่หีหมอย
เอา
อีแม่หีหมอย
เฮ้ย
เจ้าเกิดก่อนมันได้ล่ะ
โอ้ย เท่าแม่เอ้ยเขาเห็นหยังขึ้นรวยเกินหนาเกินตาเทศบานเทศเมืองเขาแท้
เออเออเออ
โอ้ยมันสิบ่รวยได้ไงนี่
เนี่ย
เขาขายสบู่ดานิกแอมโค
นี่บ่
เออนี่
เจ้าของแบรนด์นี่บ่
อีหลีเขาเป็นเจ้าของแบรนด์นี่น่ะ
หนังหนาคือเหี้ยแท้
ถูก
เอา
เอา บ้านกูงามกว่าประเทศหนึ่งผมได้นี่เนี่ย
โอ้ยอันนี้หนังหนาดีแล้วมันว่าคุณแม่
นางงามนางงามระดับนางงามไผใส่สบู่นี่ห่วยอีพออีเมียได้ห้องให้กล้ากล้า
โอ้ เป็นหยังคือไง
มันงามนะนะมันออร่ามันคืนนะนะ
โอ้ย มันก็จะสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวอันอันก้อนใหญ่ๆนี่มันคืออหย่างเนี่ย
สบู่สบู่
สบู่
ป้าดเกิดได้ไงมากข่อยบ่เคยเห็นสบู่ก้อนใหญ่ปานนี้
ห่วย ถูหยังก็ได้เด้นี่
บ่
เออถูรอง
อืม
ไว้
รองแทส
เอา
เออ
อันนี้เขาเอาไว้เฮ็ดหยังเนี่ยก่อน
หมอ ไว้ถู
ถูตีล้างหน้าได้บ่
สบู่ไว้ถูเออ
ล้างหน้าก็ได้ถูตัวได้อยู่บ่
เออ
ได้ละเนาะสบู่ปั้น
โอ้ย
ปั้นป้ามึงบอกผ้าไปสาหัว
เอาจักแล้วเนาะ
ค่ะเอ้ยเฮ้ยโทเมีย
เออ
อืม
เจ้าเขาบ่อยข่อยไปจ้างหมอแล้วข่อยไปจ้างมาเลยเหรอเนี่ย
เอา
เออ
มึงคือมาบอกกูบาทนี่
เอาแต่มึงตัวบอกกูจ้างหมอลำ
มึงไม่จ้าง กูเป็นแม่มึงเนี่ย
เออแม่เจ้าตัวบอกข่อยจ้างหมอลำน่ะ
เอา
เออได้ราคาดีความ
โอ้ตายละบาทนี้เขาก็กูหาจะจ้างได้มือนี่ละมึงจ้างมือมือไหน
จ้างมือนี้คือกันราคาห้าแสน
เอา นี
หม่อลำน่ะนะห้าแสน
อืม
โอ้ยมันคือสีรวยคักแน่แท้
เอา เขารวย
กูก็ได้ว่าหันนี่ได้ไป
เนี่ย
วังวังขึ้นมาหันได้เลยหมอลำน่ะ
เออ
โอ้ยเถ่าแม่นอแตกเอ้ย
เอามีปล่อยแม่ละบัน
โอ้ย
เอาสรุปว่าเจ้าสองคนนี่จ้างหมอลำมือเดียวกันสติ
เออ แล้วแล้วเจ้าจ้างมาจากบาทนะฮะเนี่ย
แปดแสนขาผู้นี้เลยนี่
ปาด
โอ้ยโคตรแม่กูเอ้ยแพงกว่ากูอีก
เอา พระจิจ้างถือจังหวัดเป็นโตเกียวมิวสิก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้
จ้างถือกระดอกโอ้ขอนั่งในข้าวหนึ่ง
ย นั่งนั่ง
เออเอาเอาเอานั่งยายนั่ง
เบิ้งขัน
ค่อยกูเลยสิออก
นั่งดีๆนะล่ะ มัน
นั่งดีๆเด้ออีหลาแห่งบ่ได้แต้มอยู่ว้ายอีหยังพ่อมาน่ะนะ อุ้ยว่ามันงูบ่น่ะนะ
นั่งดีๆเขาเป็นผู้ยาผู้ยิ่งนะอืม
ว้าย
โอ้ย
พ่อใช้แล้วนี่ จ้างแม่จ้างแปดแสนหาผู้นี้
โอ
อีหลาจ้างใน้จังหวัด
ย จ้างได้ห้าแสน
อุ้ย
คือแท้
หมอลำเนี่ยคือถือแค่
ถือกี่นี่ราคาพิเศษพุ่นได้
เออ
โอ้ย
นี่พวกเจ้าหมอลำยังคือแพงแท้
แม่กับ แม่มากันวงแปดแสนนั้นเปรียบแบบไอ้เธอนั่นคือนางแมวยศวรรษ
ว่า
นะ
หมอลำมันแม่มึงบอก
แม่มากแม่จ้างจังสั่นแม่
โอ้
มันแม่บ่จ้างกันโตเกียวโตเกียวเอาถือโพด
ที่โตเกียวเอาเท่าไหร่ล่ะ
อืม โตเกียวเอาแสนหนึ่ง
โอ
โอ้้ย
ยอีหลีตี
แม่บ่จ้างแม่รวยหลาย
เออเรียกหนา
เออ
แม่ได้ผัวฝรั่ง
ไง พระฮะ
เออ
เออ
เป็นว่าอยู่นี่เป็นเมียฝรั่งพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
เป็นเมียพลัง
โอ้ยสัมพอแล้วเนาะสอยท้องอยู่อยู่ข้อเสร็จบักไงนึง
โอ้ย อันอยู่เฮือนน่ะใหญ่ซ้ำแขนนี่นี่
ปาดท้องบ่ครับ
โอ้ย
โอ้ย อาขวบมัน
ใส่
พลังเนาะอืม
ใส่หมอลำเฮานี่ผมสิมาย่ามใดหมอลำ
อันอันจ้างจักโมงเหรอเขานัดจักโมงหมอลำหนูน่ะ
จักนอแตกมันสิมาย่ามใดบุ
เอา
โอ้ย
แม่นัดเข้าเที่ยงเขามาตั้งห้านไปแล้วเออ
โทรหามันทำไมอะ
สวัสดีค่ะ
เอา
สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอปะท้ายจังหวัดโคราชค่ะ
ว้าย มื้อนี้เรียนอยู่ขอนแก่นขอนแก่นคนละแต่จะสามมือที่แล้วคุณ
เอา
เออ
โอ๊ยมารับงานหลายค่ะขอโทษทีอยู่จังหวัดใดก่อนคะ
อยู่ขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
ครับ
ปาด
อ๋อ อุ๊ยสวัสดีค่ะแม่เจ้าภาพ สวัสดีค่ะ
เอากองไว้ให้ละเอียปลาปอบมึง
เดี๋ยว
มึงมาจะใส่นี่
เอาคุณแม่จ้างหมอลำไปว่าแมนบอกค่ะ
หมอลำแปดแสนหานะบ่
แมนค่ะแปดแสนห้า
ปาดกูเห็นได้โปสเตอร์คือจังงามผู้บักงามหนึ่ง
เป็นยังไงคะ
บัดหายางมากกูวันสวบยางออกมาอีหาขวบมึงปาดจะมาพอตรงปกแก
ว้ายเอา แม่คะตอนที่ไปจ้างน่ะเพราะได้แต่งหน้าค่ะ
อันนี้แต่งแล้วบ่
แต่งล่ะค่ะ
โกเป็นทางมาแล้วอีผากเอ้ยมึงไล่อหย่างดังกระดอกกระเดียขนาดเหลี่ยมมงมง
อาจารย์อย่าเบาหลายใหญ่ห่าง
เออเออ
ล่ำก่อนประยุกต์ไอ้พระเจ้าข้าวกันแน่
เบิ่งคุณภาพโอ้
สิเฝ้ายางมาเนี่ย
เออเบาๆไป
แปดแสน
เสื้อ
ก่อนเดี๋ยว
เลย
ซาปานนี้มันสิทันบ้านทันเมียงเขาบ่
อาจารย์ตรวจอาจารย์ตรวจกันแล้วค่ะเออ
เอาสิเฝ้ายางเนี่ยเอามึงซาหาแม่มึงยังมันสิบ่ทันงานเฝ้าเฝ้าแน่มึงสิเฝ้าหยังเฝ้ามาน่ะนะสิเฝ้า
อาจารย์ ตรวจขึ้นทำไมคะอาจารย์
แม่นหยังล้อบาทนี่
เอาไม่หยังล่ะนี่
ไม่ยังอีก
โอ๊ย
เอา
มึงจำกูหยังตัวเดียวนี่บักหมอแค้น
อุ้ยมึงจักเสียวซาจักเสียวเร็วอีห่ามึงนี่
มานี่เฝ้ามามันสิบ่ทันงานเจ้าภาพ
แม่นหยังล้อบาทนี่
เหยียบคอกูซะเนาะ
โอ้ยมึงจะมาจับมือกู
เป็นหยังอีกเขาจะมาบรรลุวัดกู
โอ้ละนอ
เอาเดี๋ยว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 จะ
โอ้
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ยหมอลำแม่มาเสียงคือว่า
เฝ้า
มันบ่ตา
หน่อยออกลูกแท้มึงอย่าฟังกูก่อนนี่หามึง
เอา
กูมาก่อนมึง
กูกับบ้านหลังนี่เป็นหยังนี่กูกับมากับหมอแค้นมากับผัวกูนี่
เจ้าภาพเขาจากกูมาก่อนมึง
เขาก็จ้างกูคือกันแหม
เขาจ้างมึงจากบาท
สองแสน
สองแสนแม่มึงจะห้าแสน
แม่สรุปลูกขีดตัวแม่นั่น
ขอโทษที่กูกินลูกศิษย์อยู่กูเรื่องฟังมึงสิมาล้ำยังสิได้ยังไงกูมาก่อนมึงกูก็ต้องได้ล้ำก่อนมึงสักตัว
เขาจ้างกูมาก่อน กูต้องห้ามก่อน
โอ้ยอีเป็ดเอ้ยหัวแม่มันคืองอแท้
เป็นหยัง
เบ้าตาคนแม่มันคือเบียดบะงอเนาที่อีปอบมึงหมุนมึงก็ได้
เอา
เออ
คนแม่มันคือกีโปมแท้
เอา
ไปหาทวงเขา
มึงใส่ว่าแม่มึงอยากชุดสีเขียวนี่มึงอยากมาหนีดู
ปาด
เป็นอย่างยะหล่อน
โอ้ยอีปอบเอ้ยขันกูเป็นไตมึงขันมึงเป็นโกบกูบ่แม่มสยามสับได้แล้วนี่
ว่า กสิว่าพูด
ใส่ไปกับพ่อจากหนานกูจะขยี้เศร้าข้าวอีปอบนี่ก็ได้ฉันกูให้คือต้นเหม็นนะมึงแม่
ว้า
มึงก็ว่ากูหักแท้มื่อนี้มึงมีงานบ่ยะหล่อน
เอ้ยกันนี่เดี๋ยวจะภาพจ้างกูมานี่ดิ
เออ
ด่าบ่นี่ด่ามึงบ่นี่
เอากระดาษต้องกันมึงก็ยุบยีละอีปอบมึง
มึงว่ามันเมียแด่บ่เออสาว ไอ้เจ้าภาพเขาเบากัน
เอาจังไดล่ะบัดนี้เฮา
มึงฉีดเสร็จแล้วกูเลยมึงนี่มึงหามล่ำมึงกูฉีดเสร็จแล้วมึงอยู่คนละฟัง
มันมาหอดมันบ่รับมันจะตีกันแล้วสุ
อันหมอลำไป
สรุปเสียวจังไดแม่เจ้าภาพการสันกับมานี่
ขอปรึกษากันไปอยู่คนละฟังหน่อยบอ
เออเออ
คนละฟังหนูฉีดเสร็จแล้วค่ะเป็นเจ้าภาพ
อันโคตรสกปรกมานี่เนี่ย
โคโซโคโซครับ
โคตร
ว่าจะไหนครับ
ให้ปรึกษาในบาทนี่โอ้ย
หนักอกหนักใจเลย
ลูกอีสันเนี่ยไปจ้างหมอลำมาอีกคณะหนึ่ง
เออ
มันตำกันเห็นได้ในบาทนี่
ห่วย สิแก้ปัญหาจังไดเนาะบาด
อืมซอยเนี่ย
โอ้เอาจังซี่
ตั้งไหน
ก็ให้เราเล่นไปเลย
เอา
ก็เล่นน้ำกันนี่ล่ะเพราะว่าเรากับหมอลำคือกันอยู่
คืออยู่เมีย
เออแค่คนละคณะให้เราเล่นน้ำกันโลด
หมอลำตำกัน
เอาผู้หนึ่งล่ำทำนองขอนแก่นผู้หนึ่งทำนองอุบลเห็นได้ไหน
ห่วย
เอา
มันปานนั้นทีเดียวนี้
โอ้ยมันหลายทำนองนี่ทำนองสั่งทำนองง่ายทำนอง
เอาต่อค่ะอยากล่ำหรอกค่ะ
ป้าทำนอง
ลองใหม่ลองใหม่
โอ้ หมอลำยังมาเฝ้ามัน
หมอลำมิติใหม่เออลองเบิ่งเพื่อเจ้ามักกันได้เด้
อันในสันถามเนี่ยค่ะ
ว่า
อีปอบนี่มันคือค่าสร้างแท้
อาสั้นผองกูเตะปากมึงเดี๋ยว
โอ้ยเขาเป็นผู้ยิ่งผู้ยา
เป็นแม่ยิ่งลูกเป็นแม่ยิ่ง
โคตรแมนมันคือจังปอลิโอกระดอกกระเดียมึงลุกขึ้นมึงได้ไปอีหามึง
โอ้ยเนาะ
หมุนมึงก่อนนะ
กูลูกเจ้าภาพเด้
โอ้ยกูเป็นโอลีฟ
โอ้ยกูสิบ้องหูจะบาดหนึ่ง
ปาด
หมอลำหามันยังไงไปหาทวงเจ้าภาพ
ญาติ
เมนนมหรือเนี่ยงอกกูถามให้
มันโหลดตัง
โอ้ยโอ้ยต้องเห็นว่าโหลดตำ
เจ้าภาพค่ะ
เออ
หมอลำมาเนี่ยบ่มีแนวกินแนวอยู่ให้กินบ่คะ
โอ้ย คนอื่นมากินเขาอื่นมาล่ำแหม
เอา
อีปอบเอ้ยขย้อนบ่มีแนวยืนแนวกิน
บ่แมน
เจ้าภาพเขาเข้าใจผิด
ไปจ้างฉันว่าข้าวหาปุ๋ย เหล่ายาปลาปิ่งบ่ต้องขาดต้องหยัง
เออ
แนวอยู่แล้วกินเพียบใส่ค่ะก็มาหอด
เออ
พุ่นนี้พุ่นร้านค้าน้ำลายพุ่นซื้อเอา
มึง
ใส่ค่ะ
พุ่นตัว
เข้าใจผิดแล้วมึงเข้าใจผิดแล้วอีอันนี้
ว่าจะได้คะ
เจ้าภาพเขาว่ามึงกินแมงเมาเขาเลยไม่ได้หา
วะ
เอาเจ้าสิว่ามันเป็นกระต่ายติ
อันย่ำไหนกูสิได้ฟังก่อนสูล่ำนี่ฮะอีนี่
เอาโลดค่ะมันบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ
ลำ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 
แม่เจ้าภาพขึ้นไปนั่งทั้งคนนะคะอย่ามาเกะกะ
เอา ให้ฉันถามก่อน เนี่ย
เออเอา
โอ้
แม่จ้างมาตามกันในสิบคนสิล้ำก่อนค่ะ
แต่สู้สิเฮ็ดตัวคันสุล่ำนี่กูสิจ้างเอา
เออ
มันสิจ้างได้ในสองวงมันซ้ำกันมา
โคโสกว่าจะได้คะพระเอกล้ำก่อนค่ะ
อันน่ะเอาจังสี่เนาะมาพี่เจ้า เจ้าเป็นหมอลำเป็นบ่
แม่ค่ะล้ำก่อนค่ะ
เพิ่นเพิ่นจ้างเจ้ามาก่อน
แปดแสนห้าค่ะ
แปดแสนห้าจ้างเจ้าคือกัน
ห้าแสนค่ะ
ห้าแสน เอาจังซี่ ซุมเจ้ากันทำหน้าที่ไผทำหน้าที่มันนั่นล่ะครับผม
ให้ล่ำพร้อมกันมาสันทอ
เออก็เอาแบบเอาแบบนั้นล่ะ
เว้ยเว้ยเอาจักสี่ซะให้หมอลำเถือกล่ำก่อนซะ
ว่า เอา
ข้าจะว่าให้ล่ำพร้อมกันก็ยกเลยอีปอบมึง
หมอลำพร้อมกัน
เออ
อุ้ยตายว่าบัดนี้
สิล่ำพร้อมกันยังไงอีน่ะมันล่ำก่อนประยุกต์อีสานมันล่ำสิ่งล่ำพญาสิ่งไหมค่ะ
แม่นค่ะ
เอาตี
เออ
เอาก็สั่นกะให้หมอลำสิ่งขึ้นก่อน
โอ้
เออหมอลำสี่ขึ้นก่อนซะราคาถือกหมอลำก่อนก็ตีนางค่ะ
เออ
เฝ้าล่ำเฝ้าล่ำ
โอ้ยโอ้ยอีหนาอยู่เด้ยเนาะ
เขาอยากเสียเงินอะไรเงี้ยนี่
คนแมนมันก็ยังหมาอยู่อีกระดอกกระเดีย
โอ้ย
เห็นอีปอบนี่กูหายใจบ่ทั่วท้องกันเลยได้ดอกนี่
โอ้ยอย่าไปท่วงเขาไหลหนาเจ้าของว่ามันออกมาจากปวก
โอ้ยมึงลำถอยอีผากกี
ไป
มึง
กระหมองเมือง
กูฉีดเสร็จแล้วไม่ใช่ว่าล่ำเสียงกูก็แล้วกันหมดนี่
โอ้ย
เออ
นี่กูฉีดเสร็จแล้ว
มืออื่นมึงสิเถียงกันแล้วบ่ล่ะแม่
อย่าขามแดนเด้อ
มึงหามล่ำมาฟังกูก็แล้วกันล่ำไป
เออ
กูจะนั่งขา
คุณพี่ดนตรีพญาสิงห์ไม่เอาประกอบแล้วเป็นนางยังแค้นมือกองมาดิกูถามเนี่ยไปเงา
มือกวางปวดเหี่ยว
โอ้ย เอากันสัตว์เอารับก่อนประยุกต์ขากันแล้วกัน
เออ
เอา
มาไปมือกวาง
มาแล้วมาแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้ว
เอาจะเปล่าค่ะ
เป็นหยัง
คือว่าให้เกียรตินะค่ะนางก้อนค่ะ
อ๋อ
เออ
นางลงค่ะเขาจีล่ำ
หิมะบักคาในอ้างแต่มา
นางนาง
เออก็ให้เกียรติก็ให้เกียรติหมอลำใหญ่เขาแน่
จะของตาบอดเจ้าเล่ห์
เออ
จะมายืนคำหัวอยู่เอาขอเสียงพี่น้องบ้านโคกนางงามนะคะค่ะช่วงนี้นะคะฝากพี่ตอนนอกกันแล้วกันค่ะครับก่อนรับประโยชน์กับตากับพี่น้อง
เออนี่นี่คือหมอลำนี่
เออเว้าขึ้นคือครับ
เออเออนี่ล่ะ
อืมเบิ่งทาวาดฟ้อน
อีปอบนี่มันก็จะล่ำผีฟ้าเลยเหรอ
มึงก็จะ
ว่าเป็นล่ำผัวคน
เออเออนี่วาดวาดคือเนี่ยส่งมันคือน่ะนะ
ได้อยู่เออ
โอ้ ลานอ
เสียงเขาขี้ฝานนี่พี่น้องเอ้ย
เอาเต้ยค่ะ
เอา
หืม
มึงแล้วแล้วบ่
เอามึงก็ว่าตีกลอง
นี่
น้ำตำนี่ล่ะเอาเต้ย
บอกหัวเจ้าเด้อ
มันมันมันบ่มีคำว่าไปวันบ่
เฮ้ยเฮ้ยลุกขึ้นฟ้อนขึ้นสูงนะครับพี่น้องเชิญ
มึงคือล่ำย่อล่ำสั่นแท้
วาดฟอน
เออเออนี่ล่ะแม่มาจังหวะนี่ล่ะเออ
โอ้สมัยเฮ็ดคือไดโนเสาร์ขอนแก่นแถวบ้านเนี่ย
ไม่ได้ย้อนได้ย้อนนะ
สายตาของพี่มันหวานสายตาของพี่มันหวานเหมือนน้ำอายน้ำน้ำย้อยตักตะมอยตะมอยไขว่ไขว่ตักความคนบาดบัวมาปูมาคุยบัวบัวความมาปุยมาปูมาปูมาคุยบัวกูเดือดวันสายตัวกินเกียร์บัวฟ้า
ตีบลีตี
วันฟ้าบัวแปดวันขานบัวตะวันบัว
โอ้ยอี เปรตเอ้ย
เอา
เขาสั่งอยู่แต่พ่อแห้งแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดหน้าที่เจ้าแล้ว
อีปอบนี่มันก็ยังหมอลำบ่มีงานเถอะเหรอ
เอาไปแล้วค่ะ
เบิดละครับ
อาจารย์พญาสิงห์ค่ะ
เออ
โอ้
เอาลูกไปคุณพี่หมอแค้น
ข่อยมักคนพญาสิ่งตัวเท่าแม่
เออเออแม่มากแบบผายักษ์นี่
แม่นตาบอดพร้อมบอกโอ้
เต้นละ
แน่แน่
ขาเต็นมาขาเต็น
โอ้หมอลำคณะนี่คือข่าวแต่ว่า
นะคะพยักหน้า
เออ
เออเออแม่มาจังหวะนี่ละ
โอ้ ว้าย
เอา
โอ้ย
หัวหน้าหัวลูกหัวหลอด
มาโยมกับมันก็สูงแท้
หมอลำได้ปะ
โอ้ยแกสิมาสวยเออเออ
โอ้ยพี่น้อง
ขอโทษค่ะดูคีโม่มาระยะสุดท้ายแล้วล่ะป้ายฟ้าเอ๋ยเพิ่นว่าฟ้าห้องอายไปตามลายมันสาย
เออแม่มาแค่วันนี้นะ
นั่งนั่งนั่ง
เออ
พี่มาเลยตียึดเดี๋ยว ลำสิ่งได้ซ้ำนี่บอก
เอาก็เจ้าบอกหยุดก่อนแหม
เอาบ่เมียขอยเห็นแต่เจ้าวันเต้นยองยองแยงแยงยองยองแยงแยงอยู่นี่มันบ่คือเขาผมเนี่ยหมอลำก่อนเบิ่งเขามาเป็นวาดเป็นทรงเจ้าสิไม่เห็นอร่อยเอแลจังสิบ่ได้เด้เอาเอาเอาไหมเอาอีกรอบนึง อย่าอย่า
หมอลำเลยคือมันคือหมาบ่อแต่ว่า
เบิ่งแล้วมันคือบางแก้วแท้
เอาบอกหมอแค้นกับเฮ็ดโคโลอยู่บัดนี้โอ้
ฟ้าเอ้ยเพิ่นว่าฟ้าห้องหลายไปตามลายมันสาก่อน
เอา
เมื่อหาฝ่าหาแม่งบอก ดันผลลิ้นแหละอีหา
เอา มีบาดนี้
แล้วแล้วบ่
เอามึงมาล่ำต่อติ
เอารับอีหยัง
เอา
อุ้ยบักบักคุยโศกไง
เอา สรุป
กูสอบมาอย่างหนึ่งมาเหล็กอย่างหนึ่งข้อศพกูว่าไหน
สรุปให้อันนี้ล่ำละอันนี้ล่ำตี
เออ
เอาป้า
จะเบาจะเบาบักโคสูงนี่มานอนไปนี่
ยังบอกว่าเรานอน
กูว่าจังสันละว่าเป็นเมาเหล้าทั่วบ้านนะงาม
ว้ายสงสัยสีเมียนอยู่ไว้บอกกับว่ามาปั่นบุญบังไฟอยู่นี่จังได้จังไดสมาเอาหลอกให้กันกินดีดียังวายอยู่
เอาบอลแล้วเงินฉันเสียตัวขามือนี่เอ้านี่ดิ
ไว้
โอ้ยอันนี้
โอ้
มาเสียได้แต่จากได้จากแม่ขวัญระยอง
บอกว่าเงินได้เงินอีหลี
ขอบคุณแม่ขวัญระยองไม่ออกคำน้องยุรีห้าร้อยบาทให้ได้กลับขึ้นไปหาหมื่น
เอา
ไปเอาไปยี่ปอบเขามากินมาทานนะมึงอ่ะ
ไหนคะ
ได้
คนรวยจังเข้ากับสิเบียวเงินอยู่สวะ
เอา
กี่สาวไปเอามึงอย่ากระโดดสวนมันเด้อ
ขอบคุณแม่
ไปหมดไปด้วยแม่
คนเขาสิรวยเขาบ่มีมาก่อน
อุ้ยจะพาเพราะใดแต่เลี้ยงตัวเนาะ
เจ้าภาพเขามาขึ้นเรื่องล่ะ
เอานั่น
ขอบคุณเด้อจ้า
เอาแล้วผู้ลูกเดี๋ยวฮะ
มาสเกิร์ตเนาะ
โอ้ยมาเลย
สเกิร์ตละ
อีกกับปอมกันเลยนี่แม่มาแม่
ตะปูของไข่กูหักแดกด่างมึงไง
จังสนามผมว่าหลาย
ได้เลยล่ะ โอ้ย
โอ้ย ปาด
ค่ะ
อยากจะเข้า
คนแมวเนี่ยมันก็ยังปล่อยโอ้โหดอกเดียว
ทางมือวะ
ปาดอีหล่า คนคิดแต่แรกคือเง่าแต่เขาบอกโคนแน่นอน
มึงมึงขโมยมึงเนี่ยแม่มึง
บอกแล้วไอ้สันถามก่อนวันนี้ผู้ใดรับเงินฉันก็สารภาพมาดีๆเงินฉันพกมาหาร้อยผู้ใดลักขโมยจะพาจะลักเงินฉันที่หาร้อยบาทนะ
ๆหลักเงินใส่อีก
อ้าวว่าอยากเจ้าภาพกูเตะปากเขาดิ
ผู้ใดลักษณะเจ้าที่คุณพี่ข้อสมรักเงินฉันที่หาร้อย
อย่ามาว่าข่อยรักเด้อข่อยมาหอดก่อนเจ้าผู้ได้
ผู้ใดลักษณะกันมาหมอแค่แล้วก็ตาบอดฉันอาบน้ำฉันถอดเสียถอดผ้าฉันปาเสียปาผ่าแล้วก็เนี่ยมาเห็นมึงตีอีขี่ขโมย
เอา
จังไหนกูมาก่อนมึงอีปอบมึงอาบน้ำอยู่
ผู้ใดสิลักษณะกันบ้านยังสั่นกันมาหมอแค่
มาสร้างมานให้เจ้าภาพเจ้าหยังแท้เจ้าภาพรวยล้นฟ้ามหาศาลแผ่นดินนี่
แม่
ใส่ท้องมาเสร็จของใจสิมาลักของคนเลยหาร้อยขึ้นหาร้อยนี่
แม่แม่แม่
ผู้ใดสิลักษณะกันมาหมอแค่แล้วก็ตาบอดย่ามฉันอาบน้ำฉันปาเสียปาผ่าแล้วก็เนี่ยมาเห็นจักเทีย
เอาเอาเอาจังซี่
เอาจังไหนคะ
สาบานตอนหนาฟ้าเลย
เออสาบานเลย
เออ
ผู้ใดรักให้มันตายไปโลดมา
สาบานมาเอาพูดพร้อมกัน
เออ
เอาชูนิ้วขึ้น
สู้นิ้วคืนมาหมอแค้น
จ้า
เออ
เจ้าภาพเจ้าภาพอะไรสู้วะ
ผัวฉันมันตาบอด
เจ้าภาพกับสู้เพราะว่ามามาพี่เจ้าภาพฮะ มาสาบานน้ำกัน
โอ้ย
สู้เจ้าไหนคะ
เอาสามนิ้วผมเป็น I love you พี่
สาม นิ้ว
จังไหนก็บ่เป็นผัวฉัน
เออ
จังได
แน่นอน
จังไดก็ได้บ่สามนิ้ว
โอ้
เออ
เออเออเอาเอาตามสะดวก
เออสามนิ้วค่ะ
สาธุเด้อ
สาธุเด้อ
สาธุเด้อ ขันผู้ใดรับเงินหาร้อย
ขันผู้ใดรับเงินห้าร้อย
ผู้ใดรับเงินห้าร้อย ขอให้ค่อยมันบ่แข็ง
ขอให้คุยมันบ่แข็ง
ขอให้คุยมันบ่แข็ง
เออ
มึงละ
เดี๋ยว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 จ้าเอ้ยเดี๋ยว
ไม่หยังอ่ะ
เงินเงินผู้ใดน้องมาอยู่ในถุงศพไปนะ
เอา
อ้างแต่ว่าเจ้าของตาบอดเจ้าเล่ห์บักฮามึงเอ้ย
เออ
ตาบอดบอดปัญญานั่นมึงก็แนมบ่เห็น
แท้ๆล่ะมันว่า
โอ้ยหาเอ้ยไปไหนผัวเจ้าของ
โอ้ย
ตา
ล่ะ
ตากูบอดแต่มึงนั่นกูบ่ได้บอดเด้
อ่ะ นี
อีหยังก็บอดค่ะพี่ยู
่บัตร
ลูกเสียจังไหนคะนี่เจ้าภาพสิจ้างผู้ใดคะ
เออ
โอ้ยล่ำพ่ออยอนี่จ้างสี่แสนห้าแสน
แม่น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 
ขั้นสิล่ำพ่อตอนนี้กูเอิ้นเอาเขียดตะปากมาห้องฟังอีบอยมวนกว่านี้บ่
แม่นแม่น
แม่ขาหนูมีข้อเสนอให้ค่ะ
ว่า
เธอยัง
หนูสิไปอยู่ฟังคุณ
เออ
ให้อีหนันมาอยู่ฟังนี่
เออ
เพื่อมันสิมวนขึ้นโอเคป่ะแม่
จังสันติ
หนูยอมขาดทุนแม่จ้างหนูแปดแปดแสนห้าเนาะค่ะ
อ่ะ
แมน
ฟังนั่นห้าแสน
เออ
อ่ะ
หนูยอมขาดทุนสามแสนห้าค่ะ
อุ้ยถือได้เถอะแม่
เออ
ลองเบิ่ง
โอเคป่ะค่ะแม่
ได้
สักครั้ง
เอาเลย
กำไรเห็นกิน
หนึ่งไม่เสียหายนะคุณแม่
แม่น่ะบ่ได้ตีเรื่องเงินดอกเรื่องว่ามันสิมวนหรือบ่มวน
เอาลองให้โอกาสหวกเพิ่นจะเทียเบิ่ง
ให้โอกาสด้วยค่ะแม่ค่ะ
เอาเอาซะสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเรื่องของสูดอก
เออเอาลอง
เฮ็ดซะ
ไปพุ่น
เฮา เฮามันใจบุญหนาใหญ่อยู่แล้วเถอะแม่เอ้ยมามามา
เอา อีปอบไปกับไปตาโตผัวมาไปเห็นหนัง
เอา
ผัวกูแม่น้อยอีนี่แม่
เออ ง่ายฟังมึงคนเดียวมึงจะเอาผัวมึงไปเห็นหนังอีปอบ
โอ้ โอ้ยอันนี้
คือกันนันลาคือกันนันลาเออคือกันนันลา
โอ้ยสมพรมันอยากใหญ่ฟังเนาะ
จับดีๆเออนั่นละค่ะ
มึงมึงอย่าไปอย่างสิผัวกูเด้อ
เออ
คือกันบ่ค่ะ
สมพรมันอยากใหญ่ฟัง
อีหานี่มันเป็นตาตอดปวดแต่ปะไดแหม่
เออ
คือกันพอนะใหญ่กว่าพร้อมบ่ได้ย่านบ่ได้โหยดพร้อม
โอ้ย
อันนี้จากไสนี่บ่แม่นจาก เค อาร์ เอ็ม อยู่บ่เนี่ย
<laughs>
นอนหลับบ่เนาะ
อะไรคะ
เอาลำลำลำ
เอารถมันจีบอย่าไป
อะอาจารย์
ว่า
เออ
เนี่ยโอ้
เอากินอีหยัง
อาจารย์มือกลองนั่งสดมามาอยู่บ้านเนี่ย
เอา ไม่ได้กินข้าวบ่ค่ะบ่เขาแรง เอา
เอาอีเฝ้าลำอีเฝ้าลำ
บ่เบาหลายใหญ่ห้างค่ะ
เออ
สามชามวนมวนค่ะสามชาจากสามชาวะ
ก่อนจักหน่อยเนาะ
สามชาสี่คูณร้อยค่ะ
เออแม่มักสามซ่านี่แหละ ท่านแม่มักแม่แม่จ้างรถ
สมพ่อมาอยากได้ครับอยากได้ผัวเจ้าเด้อ
อย่ามาถออย่ามาอ้าวไปอ้าวโชว์เอลหมอแค่หน่อยไป
แม่มักอยู่
เฮ้ย ฝากพี่ตอนน้องกันแล้วกันค่ะช่วงนี้ลำสิ่งลำยาว เฮ้เฮ้
มันจะน่าขึ้นแล้ว
เอา ฮันนี่เอ้า
เดี๋ยว โอ้ยหมอลำแปดแสนหาไม่ไหน
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
สามสาลำใส่ลำสิ่ง
โคตก
ว่า
คนก็บ่ขึ้นคือฉัน
เอา นี่บาดนี้ลำบริกระโทษปีโทษกองอีผีมึงเอ้ยมึงบอกว่าสามซ่า
เอา เอาสามชา
เออ
เขาต้องสร้างมาจากไหน
ลำสิ่งลำยาวสันตัว
โอ้รับจริงรับยัง
เออโอ้ยเป็นหมอแล้วจะปีนี้สั่งดนตรีกันยังบ่ถืออยู่กู
โอ้
อัน
สูนหลาย
มื่อนี้ผัวมาทำหน้าที่ได้นี่
เจ้าไปจ้างอหย่างมา
เอารับจริงรับยาวค่ะผัวค่ะ
เออ เออ
โอ้ยอีปอบเอ้ย ฝนมาตกมึงบอก
เอาลงไปค่ะ ไปเท้า ฮึ ฮึฮึ
โอ้ย
แล้ว
โอ้ย
ป้า
ก็ฟ้อนงามงามพี่น้อง
เศร้าอะไรเศร้าหมอแค่
อยาก พออยากกินแกงเห็ดละโงก เอาฮันนี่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 
โอ้ยมึงเศร้าอีนี่มึงเศร้าแม่
เอา
มึงสิเอาหยังกระดอกกระเดียแท้ครับหมอลำครับคุณหมอลำครับ
เออ
อย่างคะ
มึงสิเอาหาเชื่อแตกหยังกระดอกกระเดียแท้ครับ
เอา
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้ากูสิไปหาจ้างคณะอื่นดอกไปลูก
นี่
ผิดหวัง
พ่จ้างหัวมันดอก
เอาสิไปจ้างไสล่ะแม่
ซุ่มคณะนาหมานี่ตรงปกกับพ่ตรงปกพวกหมา
ไล่ดังกูว่าเป็นทางมาลายอีหวก
เอา
เออ กูไปจ้างโตเกียวดีกว่า
เอา
หมอลำขีดกระเลือน
เออ
กูว่าแล้ว
อีขี่ไข่ก็ถู
กูบอกมึงแล้ว
เปียวเปียวสะบัวมาแม่
กูเรื่องสบู่
โอ้ย อีผีกองกอย
มึงอย่ามาเบาอีหูดักมึง
เอ้ย
เอา จะไหนคะจะไหนคะโคตก
เอาเจ้า
จะภาพหนีเบิดแล้ว
มันเป็นย้อนมึงอะไรอีผีปอบ
เป็นหย่อนมือค่ะ
เป็นย้อนมึงมึงสิมาเป็นย้อนกูเนี่ย
เป็นหย่อนมือค่ะ
เมื่อกี้เขาสิจ้างแล้วเขาสิจ่ายเงินแล้วเนี่ยผัวมึงมึงเอาไปทำไม
เอาใส่ล่ะ
อย่างใส่
ผัวมึงเนี่ย
เอาเงินมา เออถ้าไปมึงอยู่จ้าเฝ้ามึงนั่นแหละกูบอกแล้วมันบอก
สิมาย้อนกูอีหยังกูล้ำไปดีๆกูล้ำเดินเรื่องเดินเล่าอยากได้ผัวกูก็ให้ยืมผัว
มึงรับบ่มวนเขาให้กูมาละฟังนี่มึงเห็นบอ
มันบ่ได้เป็นน้ำฟังดอกกูมันเป็นน้ำมึงนี่แหละเจ้าภาพก็จ้างย้อนมึงน่ะอีหนาใคร
เออ บอกค่ะ
เอา
จ้าปาเขาจ้างมึงจักบาท
มึงว่าต้องมาเปลี่ยนเรื่องจะได้กูก็มาจ้างมึงดอก
บอแมนบอแมนกูจะแบ่งกันกับมึง
เฮ้ย พี่น้องเอ้ยก็ได้เงี้ยมากข่อยก็บ่เคยเห็นหมอลำเถียงกันข่อยบ่อยู่เด้อ
มึงเขาจ้างมึงจักบาท มึงหัวให้หยังมึงเขาจ้างมึงจักบาท โอ้ยอีปอบ
คนแม่มันหนาคือขี่งัวแต่ตัวนี้
มึงว่ากูมึงเกิดกระยานนี่ก็เลย จะไหนมึงจะจะไหน
กูว่าจะได้กูจะผัวกูขึ้นสีเมียสิ
ต่อไปนี่บอต่อไปนี่มึงกับกูขาดกัน ล่ำพร้อมกันมึงหนีเลยไปไป บัวหัวกูเอามา
ไอ้นี่ผัวกูแม่
หัวกู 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 หัวกู
มีไผเห็นพี่ว่าหกคนบ่ครับ
พี่บ้าพี่ใส่หรอพี่บ้าพี่บ้าบ่มีพี่บ้าแล้วค่ะบ่มีพี่บ้าค่ะบ่มีพี่บ้า
ว้าย
บ่มีพี่บ้าแล้วค่ะว้ายว้าย ว้าย พี่บ้าบ่มีแล้วค่ะพี่ ว้ายว้าย ตายเว้ยเวทีคือใหญ่แต่สูงบ่ได้บ่ลง
ไปสร้างบทลงท่อมาแล้วเนาะ